เราไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอจะได้เอาบ่ เอาไหมเอาบ่ เอา ป้าทั่วบ้านมาก่อน ก็มาเห็นแต่ยังหลับ เดี๋ยวสิพอก่อน สิพอก่อนเดี๋ยวเรามามีแฟนแล้วไป เรามามีแฟนแล้วไป เรามามีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอจะได้
สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมโชคดีรีวิวนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องสินค้าครับมาดูว่าเป็นอะไรนะครับผม ดอกลำโพงขนาด10นิ้ว ขอบโดนัทยักษ์นะครับผม แม่เหล็ก180 2ชั้นนะครับ แม่เหล็ก180 2ชั้น วอยคู่นะครับทุกคน นี่ครับ body ของน้องก็เป็นแบบนี้นะครับ สวยงามอลังการ และหนักมากครับทุกคนน่าจะประมาณเกือบ10กิโลนะครับ8-9กิโลครับถ้าจะไม่ผิดนะครับตัวนี้ ผมก็จะต่อแบบนี้เลยนะครับอันนี้ ไม่รู้ว่าเรียกว่าการต่ออะไรนะครับผมก็จะเอา สายลำโพง สองทาง มาเข้าแบบนี้นะครับนี่ครับ แบบนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เข้าอีกไว้ข้างนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเข้าอีกไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับมาดูเลยนะครับ
ส่วนเธอนั้น ฉันขอวอนให้ฟ้าและวันดาว
โอเคครับเราก็จะมาต่ออีกข้างหนึ่งนะครับ พันนะครับ แล้วเราก็เสียบเข้านะครับอีกข้างหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดู ดอกลำโพง10นิ้ว PLATINUMX นะครับ180 เมลนะครับแม่เหล็กครับอันนี้อยู่นอกตู้นะครับ ก็ติดแรงนะครับผม แรงมากเลยนะครับวันนี้เราใช้เป็น AS21 ขับนะครับผมโดยไม่ผ่านการโมยใดนะครับไปฟังในตู้กันเลยครับผมขออนุญาต เอาดอกเข้าตู้นะครับผมมาดูวิธีการเอาดอกเข้าตู้ครับว่าทำยังไงครับ ดูกันเลยครับดูพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะนะครับผมเจาะรูก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียง ดอก PLATINUMX นะครับผมขนาด10นิ้วนะครับ แม่เหล็ก180 มิล2ชั้นนะครับผม สำหรับแอมที่ผมใช้ขับนะครับ ก็อันนี้เป็นแอม ZKS21 นะครับผม ไม่ผ่านการโมใดๆนะครับผมแต่ว่าผมใช้ step up นะครับผม step up ดันไฟไปประมาณ37โวลต์นะครับผมนี่ครับ นี่ครับ ผมใช้ step up นะครับ ดันไฟไป37โวลต์นะครับ switching นะครับ ไฟเข้า14โวลต์นะครับ โอเคนะครับ มาดูนะครับ ลองฟังดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้างครับผม เดี๋ยวผมไปถอดเสียงกลางก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่ง ครับผมก็ถอดเสียงกลางเลยนะครับผมนำมาฟังเบสเสียงเบสล้วนๆนะครับ มาฟังนะครับผมสำหรับ ตู้หน้าเปิด 10 นิ้วนะครับผม กับดอก PLATINUMX 180 มิล2ชั้นนะครับ กรุณาใส่หูฟังด้วยนะครับผม อันนี้เป็นขอบโดนัทพิเศษนะครับ
กันสองหน่วยเดี๋ยวไปใส่อีกด้วยพอเห็นมือครั้งแรมเอาให้แค่ตาพี่ขาดทั้งสองบอกให้มองสาวใดจังที่สมใจน้อง
ส่งงานก่อนลำดี เอกรัตนบุรี น้ำมูไหลหลังสองว่าฟังอุบลวาริน แววเสียงแคนเสียงพินซึ้งใจอ้ายบ่ลืมลง เข้าพรรษาปีกายยังได้เคียงคู่อนงแห่เทียนเป็นขบวนร้องส่งสองเรายังคงรักกันชื่นบาน
เราไปแล้วมีแฟนหรือเปล่า เอาไหมคนรอจะอายเอาบ่ เอาไหมเอาบ่ เอา ป้าโทษคือมาอ่อนซอนก็มาเห็นแต่ยังลา เดี๋ยวสิขอก่อนเดี๋ยวสิขอก่อนที่ฮอตเรื่องวันละมีแฟนแล้วไปมีดอกไม้ละมีแฟนแล้วไปมีดอกไม้ละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนสอนใจเอาได้ก่อนละนะเอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะมาเป็นรถไฟโยกโยกพี่จะมาเป็นรถไฟลั่นไปลั่นไปแล้วก็ลืมบางกอกถึงพี่จะเป็นคนนอกสาวไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้สมองพี่สิพาไปยอมมาลงคนเดียวบ้านใส่กะได้แต่ได้ได้บ่นะนั่นละนะเป็นวันใดนี่นะนั่นนะเป็นวันใดนี่นะพี่ขอสัญญาที่แท้พี่ขอสัญญาที่แท้
ครับ ขอบคุณทุกรางวัลนำใจเด้อครับ ได้พอกันแล้วแท้ๆแต่สิทธิ์ดูแล ศาสตร์นี้บ่แม่นอาย แม่นว่าปิ่นเบิ่งหัวใจ จากนี้จนตายเสียงเป็นเจ้าเท่านั้น ให้เจ้าลอยอ่องลองเฮียงกันลองส่อง ก้าวเขาอยู่เทิงสวรรค์ หาวัดเถิดเจ้ายามบ้านได้เฮาได้ฝันก็ดีใจหลายขอบคุณครับ เห็นบ่แม่นผู้สาวคนเอา จือเอาคักคักเออใจ แม่นสิยังหักเขา